สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอ function test ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ทั้งหมดที่เรา test เนี่ยก็มี สี่ รุ่นนะครับ ตอนนี้ตัวอย่างก็คือรุ่นที่หนึ่งนะครับ รุ่นที่สองจะมีเพิ่มเข้ามานะครับ รุ่นที่สาม แล้วก็รุ่นที่สี่นะครับ การทำงานก็คือจะมี แอล อี ดี หน้าเครื่องนะครับ แต่ละปุ่มก็คือจะแทนชื่อ แล้วก็จะมีชื่อที่ตัวปัดน้ำฝน ถ้าเราโยกไปเนี่ย แอล อี ดี หน้าเครื่องก็จะติดนะครับ ซึ่ง แอล อี ดี เนี่ยมันก็จะติดตามที่เราโยกตัวอย่างนะครับ อันแรกเลยผมจะทดสอบนะครับ อ่านะครับ ตัวอย่างเช่นโยกไปที่ขา mist นะครับ หลอด mist ก็จะติด ซึ่ง mist เนี่ยใช้ขาเอ่อหลอด mist low แล้วก็ in ร่วมกันนะครับ mist นะครับ เสร็จแล้วก็มา in ตอน in เนี่ยเราทดสอบด้วยการกดปุ่มสีเขียว ซึ่งคันตัวเนี้ยมันจะหน่วงเวลาในการปัดน้ำฝนในโหมด in นะครับ ก็ low ก็จะใช้โหมดเดียวกัน แล้วก็ high นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะมีการปัดน้ำฝน คือ in แล้วก็จะมีมอเตอร์ปัดน้ำฝนทำงานนะครับผม เสร็จแล้วก็ test ตอนบิด
ฉีดน้ำนั่นคือฉีดน้ำไปแต่นั้นอะ
อ่า อ่า มอเตอร์ มอเตอร์ฉีดน้ำ แล้วก็จะเป็น อ่า ข้างหลังนะครับ โหมดด้านหลังคือ on การทำงาน แล้วก็ ฉีดน้ำปัดน้ำฝนครับ แล้วก็เหมือนกันครับ อ่า คืออันแรกนะครับ ต่อไปอันที่สองครับ ก็อยู่ด้านนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ยกไป mist หลอด mist ก็จะติดนะครับ in in ก็ติด ซึ่งกดปุ่มสีเขียว หน่วงเวลา ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถปรับได้ เมื่อกี้อยู่ที่ fast สุดนะครับ fast นี่คือเร็วนะครับ จะปรับมา low คือให้มันทำงานเต็มที่เลยนะ ช้านะครับ ดูระยะเวลาการดับของหลอด แอล อี ดี นะครับ อ่า สังเกตว่ามันจะดับต่างกันนะครับ แล้วก็ทดสอบด้านหลังนะครับ in ของหลังนะครับ on แล้วก็เปิดฉีดน้ำเหมือนกันนะครับ อ่า ฉีดน้ำเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ อันที่สามนะครับ ที่สามอยู่ด้านนี้นะครับ ก็ยกไป mist mist ก็ติดนะครับ auto นะครับ auto ก็ทำงาน ก็ low นะครับ แล้วก็ high นะครับ อ่า แล้วก็โยกขึ้นทดสอบตัวฉีดน้ำด้านหน้านะครับ ก็ปรับ นะครับ อ่า นะครับ สังเกตปรับเกียร์ด้านล่างนะครับ เพื่อปรับความเร็วในการทำงานในโหมด auto นะครับ อ่า นะครับ เสร็จแล้วก็ ทดสอบโหมดข้างหลังนะครับ เปิดโหมด in มาด้านหลัง ก็ทำงาน ครับ เหมือนกันนะครับ อ่า ซึ่งการทดสอบเนี่ยคือถ้าจะให้ผลที่ที่แน่นอนคือเขาให้ทดสอบทีละอันนะครับ คือเสียบสายใช้ทดสอบทีละอันนะครับ ต่อไปนะครับอันที่สี่นะครับอยู่ทางด้านนี้ครับ โยกไป mid mid ก็ทำงานนะครับ auto auto ก็ทำงานนะครับ low ก็ high นะครับ โยกมาแล้วก็ทดสอบที่ฉีดน้ำด้านหน้านะครับ แล้วก็ทดสอบ วี อาร์ นะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ปรับความเร็วนะครับในโหมด auto นะครับ ก็ทดสอบตัวปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ฉีดน้ำนะครับ ครับจบการทดสอบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ